สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นรีวิว Dalone D7 นะครับ ก็เป็นไม้สุดท้ายนะของ Dalone ในซีรีส์นี้นะครับ ก็มี D1 ถึง D7 นะ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยตัว D7 น่าจะเป็นตัวที่ใช้งานได้ดีที่สุดแล้ว แล้วก็เป็นตัวไม้ที่ใกล้เคียงระดับไม้ปกติมากที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าด้วยเหตุผลข้อเดียวเลยคือตัวก้านมันคงที่ที่สุดนะ แล้วก็เอาอยู่ที่สุดนะครับใน 7 รุ่นเนี่ยตัว D7 ตัวก้านดีสุด ส่วนตัวที่เหลือก็มันก็ดีได้นะครับ โดยองค์ประกอบโดยรวมโดยการออกแบบ balance โดยหน้าไม้โดยตัวไม้อะไรก็แล้วแต่มันสามารถดีได้ แต่ข้อเสียก็คือตัวก้านมันอาจจะหยึงไปหน่อยแค่นั้นเอง ในคนที่ต้องการเล่น control หรือว่าต้องการใช้ performance ไม้เยอะอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่แค่นั้นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นสำหรับมือใหม่เนี่ยถือว่าดีเลยใช้งานง่าย ความง่ายในการใช้งานเนี่ยเยอะนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูในส่วนของสเปคกันนะ Dalone D7 ว่าตัวไม้มันเป็นยังไงเนาะ ในส่วนของสเปคนะครับ อันดับแรกก็เป็นวัสดุเลยนะ วัสดุตัวนี้ก็เป็น carbon woven เหมือนกับตัว D6 นะครับ ซึ่งไม้เนี้ยก็ตีแล้วรู้สึกถึงตัว carbon woven จริงๆนะ โดยตัวไม้เนี่ยมันตัวก้านตัว frame อะไรต่างๆ มันมีความยืดหยุ่นค่อนข้างดีนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ก้านนิ่งที่สุดนะ โดยความแข็งของก้านด้วยแล้ว แล้วก็ด้วยความที่เป็น carbon woven ด้วยแล้วนะครับ แล้วก็ตัวไม้เนี่ยหน้าไม้มันจะออกทรงไข่หน่อยๆนะ มันก็เลยเด่นในเรื่องของการตีลูกไกลๆอะไรเงี้ยมากกว่าแรง Impact หรือว่าการปะทะในเรื่องของลูกบุกอะไรเงี้ยก็ไม่ได้เยอะนะครับ แล้วก็ต่อมาด้วยตัวของ balance เองด้วยที่ไม่ได้สูงด้วยนะ จริงๆไม้เนี่ย balance อยู่ประมาณ 295 นะครับ ก็ออกเป็นไม้กลางๆเนาะ ขึ้นเอ็นได้สูงสุด 30 ปอนด์ คิดว่าไม้นี้จากที่จับๆดูแล้วน่าจะขึ้นไหวนะครับ 30 ปอนด์แล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 82 กรัมนะ ซึ่งจริงๆไม้เนี่ยก็จากที่ตอนจับดูก็หนักกว่าตัว D6 มาหน่อยหนึ่งเองนะครับ ก็น่าจะประมาณ 4 อยู่ต้นๆแหละ เพราะว่าโดยรวมเนี่ยมันเป็นไม้ที่ออก balance นะ แต่ตัวไม้ทั้งหมดอ่ะมันเบานะครับ แล้วก็ความแข็งของก้านประมาณก้านกลางนะ ก้านกลางที่ขึ้นมาสักนิดนึงประมาณ6เต็ม10อะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของสเปคไม้นะ โดยรวมเนี่ยมันออกเป็นไม้กลางๆเลยนะ ที่แบบค่อนไปทางเบาหน่อยเพราะว่าตัวน้ำหนักมันเบานะครับ ตัว balance ของไม้ก็ออกเป็นกลางๆนะ ก็เป็นไม้คล้ายๆไม้เบาแหละแต่ handling อะไรต่างๆเหมือนไม้ balance แค่น้ำหนักมันเบาแค่นั้นเองนะ เดี๋ยวต่อไปเราก็ไปฟังในส่วนของ performance กันเลยนะ เพราะว่าตัวไม้นี้ไม่ได้มีรายละเอียดอะไรเยอะนะครับ อันดับแรกในส่วนของ performance นะครับ ไม้เนี่ยในมุมมองผมถือว่ามันเป็นไม้ไวนะ พอตีดูแล้วว่า character อะไรต่างๆ มันค่อนข้างไวนะครับ เพราะว่าตัว balance มันออกเป็นไม้ balance ก็จริงถูกไหมแต่โดยรวมอะผมว่าน้ำหนักของไม้มันกระจายแล้วมันเบามากนะครับ มันก็เลยมีความคล่องตัวตีแบบเรื่อยๆอะไรเงี้ยได้ดีนะ ในเรื่องของการ handling นะค่อนข้างไวนะครับ แล้วก็ค่อนข้างสบายด้วย smooth ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีหน่วงหรือว่ามีดึงอะไรเยอะนะครับ ตัวเนี้ยออกดึงจากก้านจากน้ำหนักหัวเนี่ยน้อยมาก น้อยกว่าตัวอื่นเยอะนะครับ ต่อมาก็เป็นในส่วนของ feeling นะครับ feeling ก็โอเคขึ้นนะ มันยังรู้สึกว่ามันยังมีความงอของก้านอยู่บ้างนะครับ ตอนตีแรงๆหรือว่าอะไรเงี้ย แต่ก็ตัวเนี้ยโอเคสุดแล้วมันยังพอมีตีแล้วมันรู้สึกถึงแรงสปริงกลับไปบ้างนะครับ แล้วก็ในส่วนของ bouncing เรื่องของความดึงของหน้าไม้อะไรเงี้ย รู้สึกค่อนข้างชัดสำหรับไม้นี้นะ ต่อมาก็เป็นในส่วนของ N นะครับส่วนของ N ผมคิดว่าอะไรก็ได้นะไม้เนี่ยจริงๆ 80 ยังได้นะครับเพราะว่าตัวไม้มันมีในเรื่องของความแข็งหรือว่าการสู้ลูกอยู่นิดหน่อยนะผมคิดว่าเน้นในเรื่องของ power สำหรับ N แบบจุด68อะไรเงี้ยยังพอเล่นได้อยู่แต่ถ้าเป็นจุด66กับจุด63ผมคิดว่าน่าจะดีที่สุดนะครับเพราะว่าจริงๆตัวไม้เนี่ยอย่างที่ผมบอก character handling อะไรต่างๆมันค่อนข้างไวนะเราก็เน้นในเรื่องของการตีไวๆแล้วก็ออกหน้าไม้ไวๆเล่นลูกดาดอะไรเงี้ยซะส่วนใหญ่ดีกว่านะครับก็ไปเน้นใน N ที่มันช่วยเร่งในเรื่องของ speed ต้นเลยนะ character ของไม้มันก็จะเด่นมากขึ้นใช้งานได้ดีขึ้นนะครับต่อมาก็เป็นในส่วนของการใช้งานนะอันดับแรกก็ลูกเสิร์ฟไม่มีปัญหาอะไรนะครับส่วนต่อมาก็เป็นลูก control แล้วก็ลูกหยอดลูกเล็กๆอะไรเงี้ยไม้เนี่ยผมค่อนข้างโอเคนะลูกหยอดอะตัวไม้มันพอมี bouncing อยู่บ้างแล้วก็ตัวก้านเนี่ยมันยังพอมีความหยิ่งอยู่บ้างแต่มันไม่เยอะนะครับไม้เนี่ยมันไม่เยอะเท่าไม้อื่นจริงๆเนี่ยตัวไม้เนี่ยถ้าเทียบให้เห็นภาพง่ายๆนะมันจะคล้ายๆกับตัว BS Ultra Woven 70X นะครับแต่ตัวก้านเนี่ยมันจะอ่อนลงนิดหน่อยแล้วก็ตัวน้ำหนักของไม้โดยรวมมันจะเบาลง balance ก็จะน้อยลงหน่อยแต่โดยรวม feel การตีหรือว่าการสวิงอะไรต่างๆคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันเลยแต่ตัว Ultra Woven 70X เนี่ยจะรู้สึกว่ามีพลังเยอะกว่าหน่อยแล้วก็มี power ในเรื่องของการส่งลูกเนี่ยเยอะกว่าหน่อยนะครับไม้เนี่ยผมก็เลยบอกว่ามันไปในทางแบบไวหรือว่าความคล่องตัวตีรัวๆอะไรเงี้ยมากกว่านะเพราะว่าตัว 70X เนี่ยมันยังออกไม้ balance อยู่บ้างนะครับมันไม่ได้รู้สึกว่ามันไวอะไรขนาดนั้นเหมือน 70Xi อะไรอย่างนั้นเนาะแต่ในเรื่องของลูกหยอดหรือว่าลูก control ลูกเล็กๆอะไรเงี้ยค่อนข้างโอเคนะครับทำได้โอเคนะแล้วก็ลูกไกลๆก็พอทำได้ดีนะครับตัวไม้เนี่ยปัญหาคือมันไม่ได้มีแรงส่งอะไรเยอะนะถ้าเรากะจังหวะตีเป็นหรือว่าใช้ข้อมือเป็นเหมือนไม้ speed อะไรเงี้ยอารมณ์คล้ายๆพวกพันแซดอย่างเงี้ยแต่อันนี้มันตีสบายกว่านะแค่แรงส่งมันน้อยแค่นั้นเองมันก็จะไม่ได้ยากนะครับก็สามารถควบคุมพอได้อยู่แต่ก็ไม่ได้แบบดีมากนะเพราะว่ามันต้องเค้นอยู่ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับลูกไกลๆมันก็เลยอาจจะกะน้ำหนักยากนิดนึง ต่อมาก็เป็นในส่วนของเกมรับนะครับเกมรับเนี่ยดีมากลูกดาดลูก turn อะไรกลับไปเงี้ยดีมากลูกดาดผมว่าตัวไม้อะมีความไวค่อนข้างดีแล้วก็ตัวก้านค่อนข้างเอาอยู่ด้วยนะครับพอตีลูกแรงๆหรือว่าอะไรเงี้ยมันยังมีแรงสปริงกลับไปด้วยนะก็ถือว่าเล่นในเรื่องของ speed ต้นอะไรเงี้ยได้นิดหน่อยนะครับแต่มันก็ไม่ได้ power มากนะเพราะว่าตัวโดยรวมของไม้ยังรู้สึกว่าเบาๆอยู่นะครับมันก็ไม่ได้มีแรงส่งอะไรเยอะขนาดนั้นนะ แต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคทำได้โอเคแล้วก็เกมรับเนี่ยง่ายมากนะครับตัวไม้เนี่ยมันคล่องตัวอยู่แล้วนะเวลางัดหลังหรือว่าอะไรเงี้ยไม้นี้ก็ทำได้ไม่ยากนะ แต่เวลาที่มันตีแบบเหมือนเราพยายามตีแรงอ่ะมันไม่ค่อยไปนะครับเราต้องตีแบบในจังหวะที่มันโอเคเรื่องการงัดหลังหรือว่าเรื่องเกมรับก็ไม่ได้ยากส่วนในเรื่องของ bouncing เนี่ยเอาไม้ลองเฉยๆลูกก็ข้ามไปแล้วได้ไม่ยากด้วยนะครับต่อมาก็เป็นในส่วนของลูกเซฟหรือว่าลูกเคลียร์นะลูกเคลียร์ก็อย่างที่บอกนะมันต้องเค้นหน่อยๆนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้แรงเยอะอะไรเงี้ยแต่สำหรับคนที่พอเป็นมีแรงอยู่บ้างอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับต่อมาก็เป็นในส่วนของลูกตบนะลูกตบไม้นี้ผมว่ากลางๆนะมันทำได้ก็โอเคอะตัวไม้มันไม่ได้หนักด้วยนะครับแต่เรื่องของการส่งแรงลูกไกลๆลูกตบลูก power อะไรผมว่าก็พอโอเคอยู่เหมือนกันก็เหมือนเป็นไม้หัวเบาหรือว่าไม้ไวที่มันตบอะมันก็ไม่ได้รุนแรงอะไรอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับจริงๆผมว่าลูกตบเนี่ยมันประมาณพวก Nanoflare 270 speed อะไรอย่างนั้นก็ขยับจากตัว 170 LT ขึ้นมาประมาณหนึ่งนะครับ ก็พอทำได้โอเค ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่เนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Dalone D7 นะ โดยรวมมันเป็นไม้แบบออกกลางๆอ่ะแต่ character มันเด่นไปในทางความคล่องตัว แล้วก็ในเรื่องของความไวมากกว่านะครับถ้าเป็นน้ำหนักไม้ที่ผมได้ลองนะแต่ถ้ามันเป็นน้ำหนัก 4U หรือว่า 4U ไปปลายจริงอ่ะผมว่ามันน่าจะเป็นไม้ balance ไม้หนึ่งแล้วก็จะไปเด่นในเรื่องของการ control มากกว่านะครับแล้วก็จะค่อนข้างทำได้ดีกว่านี้นะใน performance หลายๆลูกที่ต้องการในเรื่องของ power หรือว่าเรื่องการทิ้งน้ำหนักของไม้ด้วยอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะทำได้ดีขึ้นนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยไม้เนี่ยถ้าถ่วงน้ำหนักแถว 12 นาฬิกาผมว่าก็ทำได้ดีขึ้นนะมันจะกลายเป็นไม้ที่ character คล้ายกับตัว TKTTY เลย แต่มันก็จะหนักน้อยลงหน่อย แล้วก็ความแข็งอะไรต่างๆก็จะน้อยลงหน่อยนะครับ โดยรวมในเรื่องของการใช้งานไม้เนี่ยค่อนข้างใช้งานได้ใกล้เคียงกับไม้ปกติที่สุดแล้ว แล้วก็น่าจะ performance โดยรวมค่อนข้างดีที่สุดแล้วใน 7 ตัวนะครับ ก็ตามราคาเลยนะ ซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าตัว D6 มันก้านแข็งกว่านี้สักนิดนึงอ่ะผมคิดว่า D6 อ่ะจะดีที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าตัว character ต่างๆ ทั้งตัวหน้าไม้ ตัวก้านตัววัสดุต่างๆของ D6 เนี่ยมันค่อนข้างชัดมากนะ ไม้เนี่ยยังไม่รู้สึกว่ามันชัดขนาดนั้นเลยนะครับ ในเรื่องของมิติการตีเรื่องของ performance อะไรต่างๆ ที่มันเป็นรายละเอียดอะผมว่าตัว D6 อะดีที่สุด แต่แค่มัน tuning บางอย่างไม่เข้ากับตัวไม้แค่นั้นเอง มันเลยแสดง performance ได้ไม่เต็มที่นะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ Dalone D7 นะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ส่วนคลิปนี้ผมไปก่อน สวัสดีครับ